ตรงผมยืนนี่แหละมีโปรเจคเตอร์เนี่ยจอใหญ่ๆแล้วเดินเข้าไปจะมีปรำพิธีอยู่ข้างหลังเด้อ มีโดมข้างหลังที่จะให้ นิมนต์พระสงฆ์กันไปฉันภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลนะ แล้วก็ นั่งปรำข้างหลังตรงนี้ได้เลย นะ เป็นกุฏิหลังแรกของท่านซึ่ง นับตั้งแต่อดีตผ่านมาหลายสิบปีกพ8249กาฬสินธุ์กบ6904 101ขยับให้หน่อยเด้อนะครับ8249กับ6904ก็ ในขณะที่เราใส่บาตรอยู่นะครับเนาะ แล้วก็ ถ้าเวลาถึง 9นะครับนั่ง ประจำที่ฉัน
ทางสงฆ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นพิธีถวายกุฏิและก็ภัตตาหารเช้าให้กับ พระคุณเจ้านะคะหลังจากนั้นค่ะเวลา
รางวัลที่หนึ่งคือรถจักรยานยนต์ ขนาดไหนที่ 20 กว่าล้านบาทแล้วครับผมสาธุดังๆครับ
20 กว่าล้าน สาธุ
โอ้โห
ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะ
เนี่ย เสียนุพันพันล้านนาราจักรและรุ่นล่าสุด
เยอะแยะมากมายเลยนะคะแทบไม่หวาดไม่ไหวนะคะ
เยอะเลยนะ มากกว่า 1,000 โรงทานซึ่ง
ลา2359กรุงเทพมหานครนะคะ9กไก่สศลา2359กรุงเทพมหานครนะคะขอความกรุณาท่านไปเลื่อนรถของท่านด้วยนะคะค่ะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านที่เป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่จ
กุฏิหลวงปู่นะครับตอนนี้นะครับ
คุณเจ้าท่านก็ เตรียมที่จะฉันภัตตาหารเช้าตอนนี้ก็8 โมงกับอีก5 นาทีนะครับเนาะขอเวลาแค่5 นาทีท่านไหนที่ไม่ถึงผ้าทำยังไง ท่านไหนที่ไม่ถึงผ้าให้ยกขึ้นแล้วอธิษฐานจิตนะยกขึ้นแล้วอธิษฐานจิตเป็นบาปมิฉะนั้นเราอธิษฐานจิตเราสำเร็จได้ด้วยจิตนะครับนะเหมือนองค์สัมมา สองข้างนี่เนี่ยเป็นขันธ์ห้าเป็นดอกบัวทั้ง คู่หนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านพระครูปลัดนะครับอภิชัยอนันตวังเดินไปเรื่อยๆเด้อ นะ มาครั้งแรกนะ เอาเจ้าหน้าที่เก็บภาพยกสูงๆเลยสองมือสองมือเอาสองมือสองมือโอเค นะครับ สาธุมหาเศรษฐีเอามือลง นะลง โอเคโอ้โหทำไมพี่ครับ
ภิโกสยามา อิมินาสกา วิวาเทมิ สัพพะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ยังพันเตสุวิสุงรักนัทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลา สัง นะโมตัสสะภะคะวะโต ปริปุเรนติสาคลัง เอว ระโส ยะถา สัพพิ ติ สัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภะ ขิเต คายุโก ภะ
เจ้าหน้าที่ได้ดึงผ้ากลับนะครับเนาะ พระคุณเจ้านะครับท่านฉันภัตตาหารเช้าเสร็จนะครับเราก็จะ
อิ่มเอิบนะคะรางจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะตลอดถึงนะคะพลตำรวจตรี นะคะซึ่งและเรานะคะได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์พุทธพงศ์ ลำเลียงนะคะเก็บนะคะ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะน้ำดื่มนะคะทุกอย่างค่ะที่พี่น้องนะคะทุกประ
ค่ะแล้วก็
อยู่ในรถอยู่นะคะท่านไม่ได้เอาบุตรหลานลงจากรถนะคะขอความร่วมมือนะคะขอให้ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะคะค่ะเร่งด่วนด้วยนะคะเด็กๆอยู่ในรถอยู่นะคะ เคลื่อนรถของท่านโดยด่วนด้วยนะคะซึ่งนะคะทางเจ้าหน้าที่ของเรา
กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ค่ะ
ใหญ่พระนารายณ์มารักษาโรคพระคิเนศขับฝูงผีพระ ข้าพเจ้าจะขออาราธนาสักการะบูชาหวังเชิญครูบา ธัมมังวันทิตวาข้าประสิทธิประพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญสังฆังประสิทธิเม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกท่านว่าตามนะครับชีวิตของข้าพเจ้า ให้บังเกิดเป็น พระอาทิตย์เทว พระพุธกลางวันเทวา พระพุธกลางคืนเทวา พระศุกร์เทวา พระเกศเทวาตุล พิจิตรธนู คนพระพุทธเจ้า อดีตอนาคตปัจจุบัน และขอบูชาเทวดา
หลวงปู่ศิลา สิริจันโท อุ
บริเวณพิธีบวงสรวงนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ค่ะเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีตรีวิทย์ศรีประภานะคะผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพันตำรวจเอกอิทธิเดชสุนทรนะคะขอเรียนเชิญนะคะ ด้านหน้าบริเวณนะคะพิธีบวงสรวงนะคะ นะคะทาง วิษณุนะคะคุณสุรินทร์วัฒนวุฒิคุณจารุณี ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญ
ท่านที่มี ลูกน้องเยอะท่านก็จะมีตาเป็นสับปะรดก็ปากที่สับปะรด
ยะมหังครูอาจารย์ทิสาภาเต จัตตารโรเทวามหาสุเขนะจาอาคเนทัสมิงทิสาภาเตกุมมิงทิสาภาเต มหาราชาเตปิพาเจ้าผ้าธรรมอุทยานโดยมีพระราชวชรธรรมโสพลหลวงปู่มหาศิลาได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ขอเทวดาทั้งหลายในหมื่น
พระยาดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรสพมตนพลงวิมานเด ปัญญากับพยาคา ปัญญาเวรุณาปัญญาเวรุปขาปัญญากุเวรุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงา พลาน เหมือนฟังนาทีหลวงหวงกุมพันแห่งดิ่งลำชอนก็มันจะกูวิญญาณตนทะลงวิมานเอมพรกับทางปัญญายม สีพระหลวงเป็นเขา กับทั้งเทพยดาเจ้า ตนนักษา ตนนักษาบวรพระพุทธศาสนา จา มหาโคสโก
โคสโก
จะโคสกัง ขออุทิศ ส่วนบุญกุศล ไปให้แด่ ผู้มีคุณทั้งหลาย
มีคุณทั้งหลาย
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
มเหสัก อนุโม ทา มิ
เจ้าหน้าที่ทหารและก็ตำรวจดู
จยจย คัมภีระโส ปะเยสุโนชโยปิวัฏสะสิริมาโต ชายัมมาลสจัมปามิมาโตมาราชโย ยตถา สุบรรณคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโต ยะมาลกจัมปาปิมา หลวงปู่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีพอแห้งแล้วล่ะ
สาธุ
ได้พบพระพุทธศาสนาที่ ก็เป็นของดีพอแห้งแล้วล่ะ
สาธุ
ก็ได้ชี้แจงทางโลกทางพรหมโลกทางสวรรค์จนฮอดพระนิพพานพุ้นล่ะ
สาธุ
ก็เป็นของดีแล้วล่ะปฏิบัติเอาหลวงปู่
สาธุ
แล้วหลวงปู่ เว้าลงท้ายว่าให้มันทำบุญทำทาน เพื่อสิได้พบพระศรีอานในเบื้องหน้า
สาธุ
เมื่อพระพุทธศาสนานี่จะครบ 5,000 พระวรรษาพระศรีอานจังสิโพเกิดขึ้นมากับมันเฮ็ดบุญสร้างบุญกุศลเด้อญาติโยมเด้อ
สาธุ
ฟังบ่ทัน หลังจากไอ้ เบิดพระศรีอานแล้วสิมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้นอีก10 พระองค์หลวงปู่ว่าให้มันสร้างบุญสร้างทานสร้างกุศลเด้อ ชื่อได้บ่ บ่ถามเจ้าของไม่ชื่อได้บ่ ก็สาธุอธิษฐานเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องลูกป้าน้าอาสุคนเด้อ
อ้าว ทุกท่านสาธุดังๆพร้อมกัน3 ครั้งดังๆนะสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิสาธุวันนี้หลวงปู่ท่าน เป็นวันนี่ก็ได้ รับนะครับเนาะหลวงปู่ก็ เอาไม่เป็นไรเนาะนะครับ ก็กราบขอบพระคุณได้เด้อนะครับ นะ รวมๆกันประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราขอเปิดช่องเด้อเดี๋ยวเราขอเปิดช่องนะครับเนาะนะครับ
ตัวนี้เอาไปสองตัว
ออกมาเลยนะครับ ออกได้สองฝั่งนะครับพระคุณเจ้านิมนต์เลยนะครับนิมนต์เลยนะ
ไหนแม่ไปไหน